ต่อไปก็เชิญท่านมณีรัตน์ เขมะวงค์อภิปรายครับเชิญครับ
ค่ะเรียนท่านประธานที่เคารพและเพื่อนสมาชิกทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวมณีรัฐ เขมะวงค์สมาชิกวุฒิสภาค่ะขออภิปรายร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่พศ ซึ่งขณะนี้อยู่ในวาระรับหลักการของสมาชิกวุฒิสภานะคะท่านประธานคะก่อนอื่นดิฉันขอชื่นชมเจตนารมณ์อันดีของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ที่มุ่งเน้นการควบคุมและลดผลกระทบทางลบจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อสังคมเศรษฐกิจและสุขภาพของประชาชนโดยรวมค่ะการปรับปรุงกฎหมายนี้มีให้มีความทันสมัยและสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับการวิเคราะห์การแก้ไขปรับปรุงหลักในร่างกฎหมายนี้ดิฉันขอแสดงความเห็นในประเด็นการแก้ไข ปรับปรุงหลักที่สำคัญดังนี้นะคะ ในประเด็นของการขยายขอบเขตของการสื่อสารการตลาด ให้ครอบคลุมถึงการประชาสัมพันธ์การส่งเสริมการขายการจัดกิจกรรมพิเศษเป็นการปรับปรุงที่สอดคล้องกับรูปแบบการตลาดในปัจจุบันที่จะช่วยให้เกิดการควบคุมการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ การเพิ่มคำนิยาม ผู้ที่มีปัญหาจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการจัดเลี้ยงตามประเพณีเป็นสิ่งที่ดีแต่ที่ แต่ที่ต้องพิจารณาในรายละเอียดให้เกิดความชัดเจนและป้องกันปัญหาในการตีความที่จะนำไปสู่ช่องทางในการหลีกเลี่ยงทางกฎหมายด้วยนะคะท่านประธานคะ ในส่วนของโครงการ ในส่วนของโครงสร้างคณะกรรมการมีการจัดตั้งคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติโดยมีนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแสดงให้เห็นถึง การให้ความสำคัญในระดับนโยบายของการแก้ไขปัญหานี้การปรับปรุง องค์กร องค์ประกอบของคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ควรมีผู้แทนจากทุกภาคส่วนอย่างแท้จริงโดยไม่ถูกแทรกแซงจากภาคธุรกิจจึงเป็นแนวทางที่ถูกต้องเพื่อการบูรณาการอย่างเป็นธรรมให้กับทุกภาคส่วนค่ะ และเป็นที่น่ายินดีนะคะที่มีการเพิ่มคณะกรรมการในระดับจังหวัดและกรุงเทพมหานครเพื่อให้เข้าถึงบริบทของท้องถิ่นมากยิ่งขึ้น แต่อาจจะต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมและความคล่องตัวในการบริหารจัดการเป็นองค์ประกอบด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะในส่วนของ ประเด็น จุด ในจุดแข็งนะคะของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ดิฉันเห็นด้วยกับรายงานที่ได้นำเสนอไปแล้วว่ามีการครอบคลุมในทุกมิติตั้งแต่การผลิต การตลาดการจำหน่ายไปจนถึงการบริโภคนะคะ และยังให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาของผู้ที่ได้รับผลกระทบรวมไปถึงการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น กลไกที่มีคณะกรรมการในระดับจังหวัดและระดับ และกรุงเทพมหานครนะคะจะช่วยให้การบังคับใช้กฎหมายมีความสอดคล้องกับบริบทและปัญหาในแต่ละพื้นที่มากยิ่งขึ้น การให้ความสำคัญกับกลุ่ม การให้ความสำคัญกับการป้องกันกลุ่มเสี่ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพิ่มอายุขั้นต่ำและการห้ามขายให้ผู้ที่อยู่ในอาการมึนเมาเป็นมาตรการที่ชัดเจนในการป้องกันเยาวชนและลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุและปัญหาอื่นๆที่เกิดจากการเมาสุราท่านประธานคะ ข้อควรพิจารณาเพิ่มเติมนอกเหนือจากประเด็นที่ได้กล่าวไปแล้วนั้นดิฉันมีข้อสังเกตดังนี้ค่ะข้อที่หนึ่งพรบฉบับนี้ควรมีกลไกในการตรวจสอบและประเมินผลการบังคับใช้กฎหมายอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ทราบถึงปัญหาอุปสรรคและผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง และนำข้อมูลเหล่านี้มาปรับปรุงในกฎหมายเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอาจมีการกำหนดหน่วยงานหรือคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องรายงานผลการดำเนินงานต่อรัฐ ต่อรัฐสภาและสาธารณชนเป็นระยะค่ะ ข้อที่สองการส่งเสริมให้ส่วนร่วม ของทุกภาคส่วนการที่เราจะควบคุม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ได้ผลจำเป็นที่จะต้องอาศัยความร่วมมือจากทั้งภาคประชาสังคมองค์กรพัฒนาเอกชนและชุมชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังให้ความรู้และเสนอแนะแนวทางในการแก้ไขปัญหา ข้อที่สามเราควรพิจารณาถึงผลกระทบของมาตรการการควบคุมต่อผู้ประกอบการรายย่อยอย่างรอบด้านและอาจจะมีมาตรการช่วยเหลือหรือ มาตรการเยียวยาที่เหมาะสมเพื่อลดผลกระทบทางเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่กระทบต่อเป้าหมายหลักของการควบคุมค่ะ ข้อที่สี่นะคะการจัดตั้งกองทุนส่งเสริมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยมาจากการเก็บภาษีสัมพสามิตจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อนำมาใช้ในการสนับสนุนการรณรงค์ให้ความรู้การบำบัดรักษาและการดำเนินงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการควบคุมค่ะ ท่านประธานคะดิฉันคิด ดิฉันเห็นว่าร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่พศ เป็นกฎหมายที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสังคมไทย ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีจุดแข็งหลายประการที่น่าชื่นชม แต่ก็ยังมีประเด็นบางประเด็นที่ยังควรจะต้อง พิจารณาปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อให้กฎหมายมีความสมบูรณ์และสามารถนำไปปฏิบัติใช้ให้เกิดผลได้อย่างแท้จริงโดยคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นสำคัญดิฉันจึงเห็นว่าเราควรที่จะรับร่างพระราชบัญญัตินี้ไว้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อสังเกตและข้อเสนอแนะที่ได้นำเสนอในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาของท่านสมาชิกวุฒิสภาและนำไปสู่การปรับปรุงร่างพระราชบัญญัตินี้ต่อไปในวาระหน้าค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบ ขอบคุณท่านมณีรัตน์ครับ